สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VP tammada นะครับ ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 นะครับสำหรับลาวสตาร์นี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับมีทุกๆวันนะ ออกเวลาบ่าย 3:45 นะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ใครที่กดติดตามแล้วก็เข้ามาชมได้เลยนะครับว่าลาวสตาร์วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตามนี้เลยนะตามนี้เลยนะครับ ลาวสตาร์เด่น4 5 6นะครับเน้นที่4นะรอง5กับ6นะครับวิ่งรูด4นะครับ5กับ6นะวินนะครับ4 5 8 9 0 1ตัวรองคือ6นะครับ ตัวเจาะนะครับ4 7 4 4 7 8 4 4 8 9 4 4 9 0 4 4 0 1 4 4 1นะครับ ส่วน5นะครับ7 5 5 7นะครับ8 5 5 8 9 5 5 9 0 5 5 0 1 5 5 1นะครับตัวรองคือ6นะรอง6นะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ ตามนี้ลาวสตาร์นะครับ คราวนี้เราก็มาดูที่ว่ามันน่าจะลุ้นตรงไหนดีคราวนี้นะครับ ลาวสตาร์เด่น4 5 6นะครับ วิ่งรูด1อย่างแล้วนะครับ1อย่างนะ อย่างที่2ก็วินนะครับอย่างที่2ก็วินนะครับตามนี้ อย่างที่3ก็เจาะนะครับตามนี้นะครับ ตามนี้ตัวรองคือ6นะใครชอบ6ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ กี่สเต็ปคราวนี้1สเต็ปวิ่งลูดนะครับใครชอบก็เอาไปวิ่งลูดเลย วินใครชอบวินก็เอาไปวินเลยนะครับ เจาะใครชอบเจาะก็เอาไปเจาะเลยนะครับตามนี้นะครับ <coughs> ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับจดไปทุกตัวเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับลาวสตาร์มีทุกวันออกทุกวันบ่าย 3:45 นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับสวัสดีครับ